สวัสดีค่ะ สมาชิกรถบ้านทุกท่านค่ะวันนี้ รถบ้านนำ Bmw X1 Sdrive หนึ่งจุดแปด i X-Line ปี สองพันสิบสาม สีขาว มือเดียวป้ายแดงมาแนะนำนะคะ เป็นรถบ้านสวยสภาพดีมือเดียวป้ายแดงยุโรปนั่งสบายตัวถังปลอดภัย ประหยัดน้ำมันไมล์แท้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลค่ะ ช่วงล่างแน่นขับขี่ทางไกลสบายปลอดภัยเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะคะ ไม่เคยชนรถ Option ครบเบาะไฟฟ้า ระบบประกันล้อลื่นควบคุมการทรงตัวครบเลยค่ะ ออกห้างมาหลักล้านกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เรานำมา ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ วันนี้มาบอกแล้วว่าราคา ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ผ่อนยาวๆไปที่ เจ็ดสิบสอง งวดกันเลยทีเดียวค่ะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด ค่ะ และฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ